สวัสดีค่ะ จิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านหนังสือเป็นประวัติของหลวงปู่ท่อนนะคะ ต่อจากของเมื่อวานก็คือ อ่า ตอนที่ เก้า ซึ่งจะเป็น อี พี ที่สี่ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี ที่ห้า ก็คือตอนที่ห้า ที่ครั้งที่ห้า ที่จิมอ่านนะคะ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยจะเป็นตอนที่สิบค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนเมตตาต่อสัตว์ หนังสือนี้นะคะขออ้างอิงถึงอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นหนังสือ อ่า พระราชยานวิสุทธิโสพลหรือหลวงปู่ท่อนญาณธโรนะคะ เป็นงานพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหก สิบสอง ก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยวันที่จิมอ่านคลิปก็ตรงกับวัน ที่ สอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตั้งใจว่าจะยังไม่อ่าน เพราะว่าจากการที่เราดูคลิปที่ผ่านๆมาสิ่งที่จะต้องปรับปรุงก็เลยก็คือจะเป็นเสียงของตัววิดีโอที่อัดเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวภาพที่มันมีความคมชัดยังไม่สูงมาก ก็คือยังไม่เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ได้ปรึกษากับเพื่อนที่ เอ่อ ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็ เอ่อ ทราบมาว่าจะต้องซื้อไมค์ แล้วก็อาจจะต้องปรับภาพนิดหน่อย แล้วก็พอดีว่า นอนคิดๆอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่าควรจะทำให้ต่อเนื่องและทุกวัน เพราะว่าทุกๆการลงมือทำน่ะมันจะมีความสำเร็จเนี่ยสะสมอยู่เสมอ ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ลุกขึ้นมาอ่าน ซึ่งวันนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยจะเป็นตอนที่สิบนะคะ ตอนที่สิบ อ่า แค่ตอนเดียวเนี่ยก็คือน่าจะยาวเท่าๆกับวันที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้จะเป็นชื่อตอนว่า เมตตาต่อสัตว์นะคะ ซึ่งมีคำชวนคิดซึ่งเป็นตัวโตๆเลยเขียนว่า อันนี้นะคะ ถ้าไม่ติดในตัวเจ้าของก็ไปได้แล้วสบาย หลวงปู่เล่าว่าที่บ้านของท่านจะเลี้ยงม้าสำหรับเป็นพาหนะ เพราะสมัยนั้นการคมนาคมไม่ค่อยสะดวกสบาย หลวงปู่จึงชอบขี่ม้ามาก และวิธีการขี่ของท่านก็ชอบขี่อย่างรวดเร็ว แบบม้าแข่ง ทำให้ท่านประสบอุบัติเหตุตกจากม้าหลายครั้ง บางครั้งถึงกับหมดสติ แต่เมื่อฟื้นขึ้นมาม้าก็สามารถพาท่านกลับบ้านได้ โดยโยมแม่ ต้องต้มยาให้ท่านกินแก้ช้ำในอยู่เป็นประจำ มีม้าตัวหนึ่งชื่อเจ้าโนนสำนัก ชื่อเจ้าโนนสำนักนะคะ มาจากหมู่บ้านโนนสำนัก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เป็นม้าที่แสนรู้มาก และบางครั้งบอกให้พาน้องไปนา เจ้าโนนสำนักก็พาน้องไปนาได้เอง เมื่อถึง เมื่อถึงนา คนรับน้องลง พอถึงเวลาเย็น คนก็เอาน้องขึ้นอาน เจ้าโนนสำนักก็พาน้องกลับบ้าน เจ้าโนนสำนักเป็นม้าที่รู้อยู่ รู้กิน เมื่อถึงเวลาก็หากินเอง กลับบ้านเอง ใครที่แต่งตัวไม่เรียบร้อย ก็จะไม่ยอมให้ขี่ เช่น มีอยู่คราวหนึ่ง น้าของ น้าของท่านนุ่งผ้าขาวมา ผ้าขาวม้า ขอขึ้นขี่เจ้าโนนสำนัก แต่มันไม่ยอมให้ขึ้นขี่ จนน้าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจึงยอมให้ขี่ อืม แสนรู้มากเลยนะคะ ม้าตัวนี้ ปกติเนี่ยสัตว์ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงด้วยแบบด้วยความใส่ใจด้วยความตั้งใจเนี่ย ก็คือเขาสามารถรับรู้สิ่งต่างๆ หรือการสื่อสารของมนุษย์ได้นะคะ เจ้าโนนสำนักเป็นม้าที่เชื่อฟังเจ้าของ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มันอยากจะวิ่งเล่นกับม้าตัวเมียตามนิสัยของม้าหนุ่ม โยมพ่อของหลวงปู่จึงตะโกนห้ามเจ้าโนนสำนักให้หยุด อย่าไป หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าโนนสำนักก็จะหยุดชะงัก ย่ำเท้าอยู่กับที่แล้วก็ทำคอตก หันหลังกลับมาทันที แต่ก็ไม่วายชะแง้คอมองม้าสาวอย่างอาลัยอาวรณ์ หลวงปู่จำภาพนั้นได้อย่างติดตาติดใจ จนถือเป็นคติเอามาสอนใจตนเองเสมอมา คราใดที่จิตใจเผลอไผลไปคิดนอกลู่นอกทาง เมื่อหลวงปู่คำดีท่านเตือน หลวงปู่ก็รีบน้อมมาปฏิบัติทันที ท่านจึงสามารถครองตนอยู่ในผ้ากาสาวพัส ผ้ากาสาวพัสมาได้ตราบเท่าทุกวันนี้ ไม่เพียงแต่ม้าเท่านั้น ในชีวิตของหลวงปู่ได้พบพานกับสัตว์ประเภทต่างๆ ที่น่ารักและแสนรู้อย่างนี้อีกหลายประเภท เช่น สุนัข หมู วัว ควาย ลิง ค่าง บ่าง ชะนี หรือแม้แต่งู ท่านจึงมีความรู้สึกว่าสัตว์ทั้งหลายมีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับคน ต่างก็รักความสุข ไม่ชอบความทุกข์ ทำให้ท่านมีความเมตตาปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลาย ประดุจเป็นพี่น้องกัน ดังเช่นในสมัยที่ท่าน ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำผาปู่นั้น หลวงปู่เล่าว่า เวลาที่ท่านนั่งเย็บผ้าอยู่ที่ชานหน้าถ้ำ ขณะที่ท่านกำลังใช้จักรเย็บผ้า ค่างกับลิงมันจะลงมา เมื่อเห็นจักรแล่นมันดังจัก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  ก็จะมายืดคอดู ย-ยืดดูจักรมันวิ่ง ท่านก็เก็บไปเรื่อย ทำท่าไม่สนใจมัน เพราะถ้ามองมันมันจะอาย อายเหนียม ท่านว่า ถ้าเรามองเขาเขาจะอาย ไม่ต้องอายหรอก ดูได้ มาจับนี่ก็ได้ มาจับช่วยกันเนี่ยมา พูดกับมันเล่น ไปเฝ้าถ้ำให้หลวงปู่คำดี ที่ถ้ำมีจักร ขึ้นไปเราก็ไปเย็บผ้า อยู่ที่นั่นเย็บผ้าจีวรอย่างนี้ แต่มันก็เป็นผ้าขาวหรอก จากนั้นเรียกว่าติดต่อกันง่ายกับสัตว์อื่น ลิงค่างบ่างชะนีเหล่านี้ เขาก็มีความปรารถนาดีอยู่เหมือนกัน เขาก็อยากจะมีความสุขอยู่เหมือนกัน เราไปอยู่ในป่า เขาก็ได้พึ่งพาอาศัย เราไปตักน้ำมาจากบ่อ บ่อพูนนะ บ่อพูน ถ้ำผาปู่มันอดน้ำเอามาเทใส่อ่าง สำหรับล้างเท้า หลวงปู่ขึ้นกุฏิหรือใส่ตุ่มอื่นไว้ มันก็จะพากันอุ้มลูกอุ้มเต้ามากินน้ำกันแบบไม่กลัวเลย ไม่กลัวพระ ไม่กลัวอะไรเลย แล้วก็พวกมันก็ไม่ได้ดุร้าย มากินน้ำกัน ดูจี๊ด ดูจู๊ดจี๊ดจู๊ดจี๊ด จนน้ำล้างเท้าหลวงปู่หมดแล้วก็ได้ตักมาใส่ใหม่ อยู่นั่นแหละ คือก็ได้ตักมาใส่ใหม่อยู่เรื่อย เพราะว่าพวกลิงพวกสัตว์พวกนี้จะกินน้ำในอ่างล้างเท้าของหลวงปู่จนหมดทุกครั้ง หิวหลายไม่มีน้ำจะกินอยู่บนภูเขา นี่เราก็เคยได้สัมผัสเขามาแล้ว พวกบ่างก็เหมือนกัน ไปอยู่ถ้ำผาบิ้ง บ่างลั่วตัวใหญ่ๆ เวลามันบินไปปีกมันเท่ากระด้งเนี่ย วืดไป ไปจับต้นนั้นปั้ว จับต้นนี้ปั้ว แล้วก็ไล่กันเล่นกัน มันติดตัวเมีย ไล่กันไปร้องกันไป ว้าว้าอุกอุก เสียงอะไรน้อนี่เนาะ เสียงอะไรมันร้องอย่างนี้เนาะ เสียงว้าอุกอุกอุก โธ่มันเสือหรืออะไรเนาะ เสียงอย่างนี้ไปสังเกตดู โอ้ อันนี้นี่เอง อันนี้ที่เขาเรียกว่าบ่างลั่ว บ่างใหญ่ มันตัวเท่าแมว มันมีปีกบินได้ ปีกจากต้นนี้ไปต้นโน้น วิ่งจากต้นโน้นไปต้นนั้น เวลามันติดกันมันจะร้องไปอย่างนั้นแหละ ไล่กันไปเป็นฝูงๆ ไปปิดไปติดตัวเมีย เหมือนหมามันติดกันเนี่ย ติดตัวเมียมันไปพร้อมกันอย่างนั้นแหละ มากินลูกกระโดนป่า ลูกกระโดนใหญ่ มันเป็นพัวพัวใหญ่ๆ มันลงมากินกัน เราก็มองมันอยู่ใกล้ๆ มันก็ยื้อจับไปเอาพัวนั่นมากินอยู่ที่นี่ หมดแล้วมันก็ยื้อไปเอามาใหม่ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ กินตามสบาย ไม่ต้องกลัวนะ วันหลังมากินอีกนะ ถ้าไปเห็นผ้าดำๆใส่หมวกอะไรมา มีผืนผาหน้าไม้มาอย่างนั้น ให้ไปไกลๆ อย่าไปใกล้เขา พวกนั้นเป็นพวกไม่ไว้ชีวิตทั้งนั้นแหละ เขาอาจจะถือศีลธรรมอยู่ บางค่ะ บางคน บางคนก็เอาทั้งนั้นนะ บางคนก็เอาแหลก นกมีหู หนูมีปีก เอาหมดทุกอย่าง กระรอก กระแตเอาหมด กระต่ายก็ยิ่งจะชอบกันใหญ่ เห็นอ้ม วงเล็บก็คือ อีเห็นอ้ม อ๋อ เป็นชื่ออีเห็น อีเห็นชนิดหนึ่งชื่ออ้ม เห็นหางก่าน หรืออีเห็นหางก่าน เหล่านี้เป็นของชอบของเขา แต่เราไม่เป็นไร แต่ว่าเราไม่เป็นไร มามา กินกับเราก็ได้เด้อ มากินข้าวก้นบาตรก็ได้เด้อ คราวอยู่ถ้ำผาบิ้งได้เอากล้วยไปให้ เอาข้าวปั้นไปใส่กับกล้วยอยู่ที่นั่นนะ เอาไว้ตรงนี้ มากินตรงนี้ พวกลิงพวกค่างนะ เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตาไมตรีจิตภาพ เป็นสัมพันธไมตรี เราอาจจะเป็นเพื่อนกับมันก็ได้ สัตว์ก็ไม่เกรงกลัวเรา เขาก็ได้รับความสุขอบอุ่นอยู่อย่างนั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นให้แผ่เมตตาเด้อ ให้แผ่เมตตาเด้อ ท่านพูดใช้ศัพท์ฟังแล้วมันน่ารักดีนะคะ คือมีความเป็นกันเองกับสัตว์ต่างๆที่เข้ามาใกล้ เราถือศาสนาพุทธเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นอรหันต์ ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ท่านสั่งสอนไม่ให้เบียดเบียน คือท่าน ท่านสั่งสอนไม่ให้เบียดเบียนกันนะ อเวราอัพยาปัชชา อนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ เพื่อนสอนให้พวกเรามีเมตตาไมตรีจิตมิตรภาพกัน อืม ท่านสอนเนี่ยขนาดว่าเขาพวกเขาเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่ถ้าถ้าเกิดคนทั่วไปคิดว่าสัตว์พวกนี้คงไม่รู้เรื่องอะไร แต่ท่านก็สามารถที่จะพูดสื่อสารแล้วก็สอนกับพวกสัตว์นั้นนั้นได้ด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านได้สร้างวัดศรีอภัยวันใหม่ๆ มีหมูป่าเข้ามาอาศัยอยู่ในวัด ท่านจึงอุปการะเลี้ยงดู เรียกชื่อว่าเจ้าอูฐ ซึ่งหมูตัวนี้มีความแสนรู้และมีความกตัญญูยิ่งนัก ยามใดที่พระออกบิณฑบาต มันก็จะตามไปบิณฑบาตด้วย ยามใดที่หลวงปู่วัดในตอนกลางคืน ลงตรวจวัดในตอนกลางคืน มันก็จะคอยติดตามดูแลท่านอยู่ไม่ห่างเลย คราวหนึ่งหลวงปู่ได้ไปหยอกเจ้าอูฐพร้อมกับจับหูด้วยความเมตตาว่า หูใหญ่หูใหญ่ แบบนี้ปาดให้คนเขาไปเผาไฟเอาไปกินแกล้มเหล้าดีไหม เจ้าอูฐก็แสดงอากัปกิริยาตกใจ ส่ายหน้าพร้อมกับส่งเสียงอีดอีด <laughs> หลวงปู่จึงหัวเราะแล้วปลอบกับเจ้าอูฐว่า ไม่ให้ใครมาทำหรอก อยู่กับหลวงพ่อนี่แหละ ต่อมาเมื่อเจ้าอูฐถึงแก่ความตายด้วยความชรา หลวงปู่จึงประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงของวัด ให้ญาติโยมมาช่วยกันทำฌาปนกิจ ด้วยการชำแหละ นำเนื้อเจ้าอูฐไปกิน ทั้งนี้ก็เพื่อให้เจ้าอูฐสามารถยังประโยชน์ให้ได้มากที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นบ่างชื่อเจ้าเตี้ย หลวงปู่ให้ความเมตตาจนสัตว์ป่าบ่างเชื่อง และเข้ามากินน้ำในมือของหลวงปู่ได้ ท่านเล่าว่าบ่างลั่วบ่างตองตัวน้อยๆร้องเตี้ยเตี้ยเตี้ย วันนั้นเป็น เป็นวันที่คนมาเต็มวัด มาช่วยสร้างศาลาเลื่อนไม้กัน เลื่อยไม้กัน บ่างเขาก็ลงมา พวกนั้นถือไม้วิ่งมา วิ่งใส่มันจะไปฆ่ามัน อย่า อย่าไปฆ่ามัน เรามาวัดมาวาจะไปฆ่าสัตว์ไปไหน กันมันไม่ถูกต้อง อ๋อ จะฆ่าสัตว์กันไปไหน อะไรเงี้ย มันไม่ถูกต้อง คือเสียงหลวงปู่ห้ามไม่ให้คนมาฆ่าสัตว์ในวัด มันมาขอกินน้ำ อย่าทำลายมันนะ มานี่ มานี่ มา กินน้ำ บินโดดลงมาโลด โดดลงมาจับมือปั๊บ คนหลายๆคนก็ดูอยู่อย่างนั้นนะ ดูสิ เราว่านะ บ่างแท้ๆมันยังรู้จัก ผู้จะเบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียน มันก็มาอย่างนี้ อยากกินน้ำหรอ ถ้าอยากกินน้ำก็หอมแก้มเสียก่อน เดินปิ้งปิ้งปิ้งมาเลียแก้ม เราก็เทน้ำใส่อยู่กลางมือ เทน้ำอยู่กา อ้าว กินน้ำ ลงไปกินน้ำแป๊บแป๊บ อ่า ตรงนี้ก็มีคำคมนะคะ ที่หลวงปู่เน้นไว้เป็นตัวอักษรตัวโตเลย เขียนว่า อย่าไปรีบ อย่าไปเร่ง อย่าไปเคร่ง อย่าไปเครียด ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เวลาจะได้มาเองนั่นแหละ อย่าไปยึดมั่นในสิ่งใดๆ แม้การปฏิบัติ อืม ความหมายตรงตัวเลยเนาะ ไม่ต้องแปลเนาะ อ่า เมื่อสัตว์ลงมากินน้ำในมือของหลวงปู่จนหมด เราก็เทใหม่ให้อยู่อย่างนั้นแหละ เอาน้ำใส่นี่ลูบหลังให้ ร้อนไหม มันเดือนสี่เดือนห้า มันร้อน อดน้ำด้วย อยู่ปลายไม้นู่นละ ร้องเตี้ยเตี้ยอยู่ปลายไม้นู่นละ วันหลังมาใหม่เด้อ พวกนั้นตามันบอกเคยเห็นบ่างมา บอกเคยเห็นบ่างป่ามากินน้ำในมือ โอ้ ไม่ใช่หมาน้อยนะ ตั้งครึ่งร้อยพุ่นละ คนที่มาดูงานเรามาช่วยเก็บอันนั้นเก็บอันนี้ให้ อย่างน้อยก็ครึ่งร้อยพุ่นละ พุ่นละ อาจจะเป็นคำของ ทางภาคอีสาน ซึ่งตัวจิมเองก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆคำว่าพูดละอะไรทำนองนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผู้รู้ช่วยอธิบายหรือว่าคอมเมนต์ได้นะคะ มาเห็นดู มาเห็นมาดูบ่างกินน้ำในมือ วันหลังมาอีกเด้อ มาจริงๆแล้วถ้าหิวก็มาเลยนะ มาได้ยินเสียงร้องเตี้ยเตี้ยอยู่บนปลายต้นไม้ใหญ่ๆนู่น เตี้ยเตี้ยมาเลย มาได้เลย เขาก็ตาจ้องอยู่สักหน่อยก็ตะลับตะลับลงมาทางนี้ อ๋อ มาทางนี้อย่าไปใกล้ พวกนั้นยักษ์ เขาสิกิน ก็บินแว้นมาจับปั๊บมือนี่เท เทน้ำใส่มือให้อยู่ สองวันสามวันต่อแต่นั้นก็จะหายต่อมไปเลย มันไปไหนเขาเอาไปกินแล้วว่า นี่เป็นมงคลอยู่ในที่อย่างนั้น เทวดามาช่วยเราหรือยังไง มีคนมาไล่เราเราก็เฉย ไล่เราให้หนีจากที่นี่ เราก็เฉยซะนะ มาภาวนา มาสร้างวัด ไม่ได้มาเป็นสมบัติของผมนะ เป็นสมบัติของศาสนา สถานที่ภาวนาที่นี่เป็นสมบัติของศาสนา ไม่ใช่สมบัติของผม จะมาหามาหวงอะไรนักหนา ผมไม่เอาไปซื้อไปขายหรอกที่ดิน ผมจะรักษาป่านี้ไว้เท่านั้นนะ รักษาป่าให้มันเขียวชอุ่มไว้ ต้นบักเม่าก็มี ต้นบักว่าก็มี ต้นอะไรก็มี มีหลายอย่าง เป็นหมากที่กินได้ หมากไฟก็มี อันนี้ให้มาภาวนาด้วยกันเท่านั้นนะ เดือดร้อนฮอดเทวดา ว้าถึงส่งบ่างมาคุยกับเราได้ เราลูบหัวลูบหลังไหล่ให้ ให้ดมแก้มให้เขาดู อ้าว นี่แก้มนะ ดูนะ เห็นบ่างขึ้นมาดมแก้มเรา เลียแก้มเรา พากันดูไม่เคยเห็นสักที เคยเห็นแต่ที่คนแผ่เมตตาไมตรีจิต มิตรภาพก็เป็นมิตรกันได้ ในสัตว์ทุกจำพวกนั่นแหละ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อยู่ในบกอยู่ในป่าเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้ ฉะนั้นพวกเราต้องแผ่เมตตาเด้อ นะคะ พวกเราต้องแผ่เมตตาเด้อ แผ่เมตตาปรารถนาดีในเพื่อนมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาให้เขาได้พึ่งพาอาศัยเราได้ เขามาอาศัยเมืองเรามาทัศนาจรมาดูบ้านเมืองของเรา พวกเราก็แสดงมุทิตาแสดงความยินดีด้วยยิ้มให้ กระรอกก็เช่นกัน หลวงปู่ก็เคยมาเคยเมตตาเลี้ยงดูกระรอก เรื่องมีอยู่ว่าช่วงบ่ายวันหนึ่งได้มีลมพายุแรงเกิดขึ้นภายในวัด พระเณรเห็นว่าหมาที่วัดกำลังรุมอะไรอยู่ จึงได้รีบไปดูกัน ปรากฏว่ามันคือลูกกระรอกที่ร่วงลงมาจากต้นไม้ อืม และได้บาดเจ็บอยู่ พระเณรจึงได้ไล่หมาออก เกรงว่าหมาจะกัดลูกกระรอกนั้นตาย สามเณรได้นำลูกกระรอกไปรักษาเพื่อให้อาการของกระรอกดีขึ้น บางครั้งที่สามเณรเข้าไปทำข้อวัดกับหลวงปู่ ก็ได้นำลูกกระรอกเข้าไป เมื่อหลวงปู่ท่านเห็นท่านก็เลยเกิดความเมตตาและมีความเป็นห่วงเป็นใย จึงได้เลี้ยงกระรอกนั้นไว้ จนกระรอกได้หายจากอาการบาดเจ็บ ในบางครั้งที่หลวงปู่ท่านพักผ่อน เจ้ากระรอกตัวนั้นก็จะวิ่งเอาตัวไปซุกเข้าในผ้าห่มหลวงปู่ บางทีเจ้ากระรอกก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋าอังสะหลวงปู่ ด้วยเพราะว่าเจ้ากระรอกรู้สึกได้รับความปลอดภัยในความเมตตาของหลวงปู่ มันจึงอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่ตลอด ในเวลาต่อมาก็จะมีกระรอกพลัดตกจากรังมาอีก ท่านก็ได้เอามารักษาแล้วก็รักเอ็นดูมัน มีอยู่สองตัว ตัวหนึ่งตายแล้ว ก็ได้มีตัวหนึ่งมาแทนอีก เลยได้มาเลี้ยงอีก ท่านเล่าว่าสามเณรน้อยไปเลี้ยงยังไง เอานมให้มันกินจนท้องบาน กินกิน กินยังไงก็ไม่พออิ่มจนท้องมันบาน เลยก็ตายไปเลย ก็เลยตายไปเลย กระรอกมันกินเยอะ สงสัยมันจะอร่อยก็เลยตาย แต่ตัวก่อนนั้นสามเณรนอนทับมันจนตาย สามเณรนอนทับจนตาย นอนไปจนไม่มีสติ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็ไปทับเอากระรอกจนตาย มันคงอึดอัดมันจึงตาย กระรอกตัวนั้นมันน่ารัก เราเอาพลูมาเคี้ยวหมาก กระรอกก็มาแย่งเอาพลูกับมือ เอาไปกัด เอาไปเล่นจนหมด จนไม่มีพลู นู่นละสมัยมันยังมีชีวิตแข็งแรงอยู่ สงสัยมันไม่อยากให้เราเคี้ยวหรือไร จึงมากัดพลูของเรา กระรอกชอบกิน กินเยอะ ชอบกินมะม่วงสุก กินผลหมากรากไม้ กินกล้วย กินเงาะหรืออะไรก็กิน ตัวแรกที่ตายไปนั้นอายุเกือบสองปีได้ แล้วมันก็ตัวใหญ่แล้ว มันรู้จัก คือรู้จักความ รู้จักภาษา ชอบปีนป่ายไปตามผ้าม่านในกุฏิ ปีนป่ายไปอยู่ข้างบนนู่น เราเลยเรียกมันลงมา มานี่มานี่ ถึงเวลากินแล้วลงมา มันก็ลงมาเลย ให้เณรไปรับเอามันมากิน คือไปรับกระรอกลงมากินอาหารด้วยกัน โดยปกติในวันของหลวงปู่ จะมีหมาแมวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีแมวตัวหนึ่งที่ชอบมาอยู่ใกล้หลวงปู่เป็นประจำ หลวงปู่เรียกมันว่าเจ้ามอม แมวนะคะ ชื่อมอม เจ้ามอมเป็นแมวที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่มานาน และทุกเช้าเจ้ามอมก็จะมาวนเวียนอยู่แถวๆที่หลวงปู่นั่งฉันข้าวอยู่เป็นประจำ หลวงปู่ท่านเมตตาเจ้ามอมมาก ซึ่งบางทีหลวงปู่มีอาหารดีๆก็จะแบ่งให้เจ้ามอมได้กินด้วย ในตอนเช้าหลวงปู่ก็มักจะเรียกหาเจ้ามอมอยู่เสมอ วันนั้นเจ้ามอมมีอาการท้องเสีย มันได้เดินเข้ามานั่งที่ตักของหลวงปู่ นอนสักพักเจ้ามอมก็ได้ถ่ายออกมาบนตักโดนผ้าจีวรหลวงปู่ หลวงปู่ท่านนึกในใจว่าโอ้ยเจ้ามอมทำไมถึงมาทำกับเราแบบนี้ ทำไมมาถ่ายราดจีวรของเรา ในขณะที่หลวงปู่กำลังคิดอยู่กับเรื่องเจ้ามอมนั้น หลวงปู่ก็ระลึกถึงเรื่องที่หลวงปู่เคยขี้ราดเยี่ยวราดบน ใส่โยมพ่อโยมแม่ คือ นึกย้อนถึงอดีตของตัวเองนะคะ นึกถึงโยมพ่อโยมแม่ของท่าน โยมพ่อโยมแม่ของท่านไม่เคยว่าไม่เคยบ่นให้ท่าน ได้ยิน ถึงแม้ว่าท่านจะเคยเยี่ยวราดแล้วไปโดนน้ำถ้วยน้ำพริกก็ตาม โยมพ่อโยมแม่ของท่านก็ไม่ได้รังเกียจอะไร นี่ก็เป็นเหตุให้หลวงปู่ท่านได้ระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ท่านที่เมตตาท่านมาโดยตลอด ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ที่ดุร้ายอย่างเช่นงู ท่านก็มีเมตตาเช่นกัน ท่านเล่าว่าขณะที่กำลังบิณฑบาตอยู่ มีงูตัวเท่าแขน สีออกแดงๆโผล่ออกมา ท่านร้องอุทานและพูดกับมันด้วยเมตตาว่า มาทำไมทางนี้ ทางนี้ทางของเรา เจ้ามายังไงให้เจ้าไปทางอื่นเถอะ ทางนี้ทางของเรา เราเดินอยู่ เราเที่ยวอยู่ งูนั้นมองเหลียวไปเหลียวมาว่าหลวงปู่ไม่ฆ่ามัน มันไม่เป็นพิษ คือหลวงปู่ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัยกับมัน มันก็หันไปคนละทาง และยกคอขึ้น แล้วมันก็ไปอีกทางเลย ไปทางอื่นเลย ไปทางที่มีน้ำอยู่ทางโน้น แล้วก็ไม่เห็นกันอีกเลย ตอนที่อยู่วัดถ้ำผาปู่ ท่านได้เจอกับงูเห่าสีดำตัวหนึ่ง หลวงปู่เล่าว่าท่านนั่งอยู่มันก็มาข้างๆ มันมาโผล่ที่ห้องน้ำ ท่านจึงพูดกับมันด้วยความเมตตาว่าเฮ้ย เจ้ามาอยู่นี่ตั้งแต่ตอนไหน มันก็หดตัวคืนไปตั้งหลัก ตัวมันเองก็คงจะตกใจ แล้วมันก็เลื้อยมาใกล้ๆ แต่มันก็ยกคอขึ้นไม่ได้ เพราะว่าติดฝ้า ท่านว่าไปทางอื่นเถอะ เราหยอกกับลิงอยู่ มันมาเขย่าต้นไม้ มันทำหน้าใส่เราให้เรากลัว เราอยู่ที่นี่นานแล้ว จะให้เรากลัวได้ยังไง ไม่กลัวหรอก เพื่อนกัน ไอ้งูนี่ก็ไปทางอื่นเถอะ ไปซะ ถ้าเป็นโยมเขาก็ตีแล้ว เอาค้อนตีทีเดียวก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นไปทางอื่น ไปคนละทาง เราไม่เป็นไรหรอก อยากจะจับหลังมันลองดู แต่มันติดฝ้าอยู่ จะลูบมันจะได้ไหมเนาะ เวลามันจะไปก็มันไปพุ่งเลย ต่างคนก็ต่างไป ท่านสื่อสารกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จบบทที่สิบ จะสังเกตได้ว่าหลวงปู่ท่อนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตเมตตา แล้วก็ความเมตตาเนี่ยคือแผ่ แผ่ไปยังเจ้าสัตว์ต่างๆ แล้วก็ ที่ที่ท่านอาศัยอยู่เนี่ย คือเหมือนเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่ยังคงมีสัตว์ป่าครบทุกอย่างเลย แล้วก็ตอนจบบทที่สิบนะคะ จะเป็นภาพของหลวงปู่ท่อนที่ เล่นกับแมว นะคะ แต่ไม่ทราบว่าไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือเจ้าหมอม ตัวนี้จะเป็นแมวสีขาว แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นแมว ลายๆออกโทนสีดำๆหน่อย สำหรับวันนี้ก็จบ ตอนที่สิบในหนังสือนะคะ แล้วก็จบ อี พี ที่ห้า ก็คือครั้งที่ห้าเนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย บุญที่เกิดจากการเล่าประวัติของหลวงปู่ท่อนเนี่ยขอแผ่ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็เดี๋ยวจิมจะรีบปรับปรุงเรื่องการถ่ายคลิปการลงให้มีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็ปรับปรับปรับปรุงปรับปรุงแสงสีเสียงให้มันโอเคกว่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ